เสียงน้ำไหลเบาๆกลางป่าลึกเสียงนกกลางคืนร้องประสานขุนพันธ์นั่งยองๆตรวจรอยเลือดที่เจือในธารน้ำขุนพันธ์ เลือดแบบนี้คนธรรมดาไม่รอดหรอก ขุนจันทร์เตรียมตัวไว้ให้ดีคืนนี้ไม่ใช่คืนปกติขุนจันทร์ส่องตะเกียงอมควันยาเสียงเรียบแต่ระแวดระวัง ผมว่าเจ้าตัวที่ตามอยู่มันไม่ใช่เสือแล้วนะขุนมันฉลาดเกินสัตว์ทั่วไป เสียงคำรามเบาๆลอยมากับลมจนทั้งสองหันขวับอินชัยโผล่ออกมาจากความมืดร่างเกร็งมือสั่น หน้าเต็มเหงื่ออินชัย อย่าเข้ามาข้าคุมมันไม่ได้แล้ว ตาขุนจันทร์เบิกกว้างเห็นเงาเสือใหญ่ซ้อนอยู่หลังอินชัยราวกับภาพทับซ้อนขุนพันธ์ยกพระเครื่องและมีดตะกรุดขึ้น ใจเย็นไอ้หนุ่มถ้ายังมีสติอยู่จับเสียงข้าชัดๆอินชัยคำรามต่ำร่างเริ่มบิดเสียงกระดูกกลั่น อินชัยทรุดลงเหมือนจะกลายร่างเต็มตัวขุนพันธ์ปักมีดตะกรุดกลางดิน พร้อมสวดคาถาป้องกันวงลมวูบขึ้นเหมือนมีอะไรขวางพลังมืดขุนพันธ์ท่องคาถาณปัดตลอดมะอูอรหังแสงจากตะกรุดวาบเงาเสือที่ซ้อนอยู่ในตัวอินชัยแยกออกเป็นเงาดำคำรามฮือ ขุนจันทร์นี่มัน คาถาแยกร่างวิญญาณเสือขุนระวังเงาเสือพุ่งเข้าหาขุนจันทร์แต่ขุนจันทร์ยิงสกัดหนึ่งนัดเสียงปืนสถานป่า พลังมืดแตกกระจายเงาเสือสลายไปอินชัยหมดแรงแต่ยังมีสติเล็กน้อยอินชัย มันไม่ใช่ข้า ข้ามีคนสั่งมีคนปล่อยเสือเข้าร่างข้าขุนพันธ์กับขุนจันทร์สบตากันนี่คือหลักฐานชี้ชัดว่า มีผู้ทรงวิชาอยู่เบื้องหลังเสือสมิงชุดนี้ขุนจันทร์ ขุนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องชาวบ้านแล้วนะนี่มันเจ้าวิชาชัดๆขุนพันธ์ ใช่พรุ่งนี้เราต้องออกตามหาคนเลี้ยงเสือก่อนจะมีคนตายมากกว่านี้